สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภูสุคนเมื่อนี้กับพบพ่อยานิวเก่าละจ้าพี่น้องจ้ายานิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราวแสงทองพี่น้องแล้วก็โพสต์แคปชั่นพร้อมรูปสวยงามพี่น้องยานิวสิอ่านสู่ฟังพี่น้องจ้า เอฟ ซี หลายๆท่านก็คอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้องสวยค่ะพี่น้องหมอลำเรื่องแพรวพราวแสงทองรับบทเป็นอุไรวรรณลำเรื่องต่อกรในท้องเรื่องหลงทางรักพี่น้องสวยงามคักเดี๋ยวยานิวสิเอารูปให้เบิ่งเด้อพี่น้องจ้าเบิ่ง เดี๋ยวนี้สิเอาใส่หันให้พี่น้องสวยงามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆท่านก็เข้ามาชื่นชมความงามพี่น้องแม่แพ้วสวยค่ะป้าดสวยงามมากค่ะแม่แพ้วเฮงๆปังๆนะคะ ป้าดพี่น้องสวยค่ะพี่น้องแม่แพ้วสวยงามมากน่ารักจังเลยเฮงๆปังๆนะคะ ชุดสวยทุกชุดเลยค่ะแม่นพี่น้องมีแต่ชุดงามๆอลังการมากพี่น้องแม่แพ้วสวยงามค่ะพี่น้อง สวยงาม เอฟ ซี หลายๆท่านก็บอกไปในทางเดียวกันเลยพี่น้องค่ะสวยงามค่ะพี่น้องเลิศเลอ perfect อัน คอยงานเขาปังปังเด้อพี่น้องอันแมวแพ้วเฮงเฮงปังปังสุผู้สุคนลูกนี้สวยมากค่ะแม่สวยเลิศค่ะคุณสวยจนพูดไม่ออกเลยค่ะแม่นี่หลีพี่น้องยายนิ้วตื่นขึ้นปาดแม่แพ้วสวยค่ะว่างหันยายนิ้วไปเบิ่งเพิ่นซ้อมพี่น้องก็ได้หายน้ำหัวน้ำโอ้ยพี่น้องหันอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเปิดวงหมอลำแพรวพราวแสงทองวันที่เจ็ดตุลาเด้อพี่น้องบัตรอันหนางานน่ะบัตรละร้อยบัตรซื้อออนไลน์นั่นร้อยสี่สิบเก้าบาทพี่น้องจ้าอย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจให้แม่แพ้วเด้อทีมงานแพรวพราวแสงทองสุปุสุคนเด้อพี่น้องบารมีปู่ดำเฮงเฮงปังปังเด้อจ้าสีเด่นปีนี้สีดำนำโชคสวยงามมากค่ะแม่แพ้ว สวยมากหน้าหวานขึ้นมากเลยค่ะแพรวพราวพี่น้องจ้าโอ้ยสวยงามค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายนิ้วเสียรูปให้เบิ่งเด้อพี่น้องจ้า สวยงามมากค่ะอยากดูจังเลยค่ะอยากเห็นแล้วล้อมือเปิดวงบ่ทันแล้วพี่น้องอยากเบิ่งพี่น้องใกล้แล้วจ้าสวยงามมากจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ก็บอกไปในทางเดียวกัน คือสวยงามค่ะพี่เลยพี่น้องแม่แพ้วสวยงามค่ะเมื่อวานเราก็ไปเยี่ยมย่าทวดเอาฝ้ายผูกแขนไปให้ย่าทวดอัน ผูกแขนให้พี่น้องแม่แพ้วเราสวยเสียงดีค่ะเนาะพี่น้องสวยหวานมากค่ะแม่ โอ้ยสวยงามค่ะพี่น้อง เอฟ ซี บอกไปทางเดียวกันคือสวยออร่ามากค่ะแม่แพรวพราวอุไรวรรณสวยเลิศมากค่ะแม่นพี่น้อง เสียงก็ดีคนก็สวยโอ้ยพี่น้องจ้าสุดยอดความเฮงความปังเด้อพี่น้องอุไรวรรณ เลยจังแม่นจ้างามคักหลายเนาะจ้างามคักข่อยมักเจ้าหลายอุไรวรรณพี่น้องจ้าแม่นสวยงามคักอุไรวรรณแม่พี่น้องแพรวพราววงเธอปีนี้สุดยอดมากขอชื่นชมเก่งเสียงดีแม้กระทั่งแดนเซอร์ยกเครดิตให้เลยปีนี้ปังปังแน่นอนจ้าแม่นพี่น้องจ้าปังปังเด้อติดต่อคิวงานบันแม่แพ้วเพิ่นก็โพสต์ไว้เบอร์โทรศัพท์อยู่หันเด้อพี่น้องจ้า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดเข้าชมมัน หมอลำแพรวพราวแสงทองเปิดวงวันที่เจ็ดตุลาเด้อพี่น้อง บัตรหน้างานบัตรละร้อยมีอันมีรุ่นซื้ออันงัวปลอมเพิ่นว่านะแล้วกัน ซื้ออันออนไลน์นะร้อยสี่สิบเก้าพี่น้องอย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจหลายๆเด้อพี่น้องจ๋าขอให้แม่แพรวแพรวพราวแสงทอง ทีมงานสุภุสุคนเฮงๆปังๆเดินทางไปทางใดมาทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย thank you.